สี่ประตูรถครอบครัว กับค่างวดถึกๆ หกพัน บาทตลอดสัญญา นี่คือ มาสด้า บี ที ห้าสิบ Pro ปี สองพันสิบสาม <laughs> มาสวัสดีครับพ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งทีมันต้องมีรถดีรถงามรถสวยรถถูกรถเครื่องดีรถช่วงล่างดี รถให้พี่น้องไปทำมาหากินรถให้พี่น้องนะเอาไปสั่งเนื้อสั่งโตไปชมนะ <laughs> เอาเบิ่งเลยครับ มาสด้า บี ที ห้าสิบ
ไอ้ลืมไอ้ลืม
ว่าไง
ลืมในน้ำโตไหมไอ้
เกษมรถซิ่งไง
อ๋อบอกไปแล้วบอกโอ้
ตื่นหรือยังมือกล้อง
เออ
อ่ะล้อไหมยางไหมครับจัดล้อเทพเทพ อาร์ อี สามสิบ พร้อมกับยางยีราฟสองห้าห้า ห้าห้า สิบแปดยางตัวไม้ล่าสุดนะเอาไปเทศกินซิ่งได้บรรทุกของได้แถมเครื่องเดิมเครื่องเหนียวเครื่องดีนะ
โอ้ข่อยซื้อแล้วไอ้ จองยังไงไอ้
ส่งแค่บัตรประชาชนมาใบเดียว เลขไม่แสนกว่าโลครับ โอ้ได้สี่ประตู คุณได้กระบะสี่ประตู กับค่างวดแค่ หกพัน บาทตลอดสัญญา เออ หกพัน บาทตลอดสัญญา
โอ้ยทาหลายแถไอ้
ราคานี้ไม่มีอีกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้โห เครื่องเดิมๆนิ่งๆแอร์เย็นๆช่ำๆ เพลงเพราะๆเบาะนิ่มๆช่วงล่างแน่นๆ
อืม
โช้คดีๆนะไป นะจัดได้ทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมงจับกุ้งแบกข้าวสารแบกกระสอบนะได้เบิดเก็บเห็ดปลานะเออปันเฟียง นะห่างหนูคนแง่เลี้ยงตะกแตน นะเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงขี่ไก่โปเลี้ยงใส่เดือนส่งต่างประเทศได้เบิดทุกอาชีพครับ โอ้ตั้งแต่ไรเขามานี่ คอยว่าจะไปเอาเรื่องไอ้เสียมันมันคือจะง่ายครับ เอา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  โอ้โหเม็ดอาร์คเดิมๆไม่เอ่อไม่เฉียวไม่ชนไม่พลิกคว่ำนะจ๊ะ เปิดประตูมาแอร์เย็นโคตรฉ่ำเลย แอร์เย็นโคตรฉ่ำเลย หัวนงหัวน็อตเดิมหมดครับ เม็ดอุ้งเม็ดอาร์คเดิมหมดจ้ะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเหนืออีสานกลางใต้ไม่ต้องมากครับตะเวนออกตะเวนตกนะอยู่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ นะอยู่ญี่ปุ่นอยู่เกาหลีอยู่ฝรั่งเศส
ซื้อได้บ้าย
ไม่ต้องมาจะซื้อได้
เออเอ้าทำไงพี่ผมจะซื้อเลย
ให้พ่อให้แม่อยู่บ้านซื้อ
โอ้ โอ้ยไอ้กระไดแล้ว
ง่ายไหม
ง่ายมาก
เจ้าโอนเงินมาอย่างเดียว จ่ายค่างวด เรื่องเงินดาวน์ไม่ต้อง ไอ้เสมรถซิ่งจัดให้
ไม่ต้อง เอ้ย
อ่าเครื่องเดิมๆครับ สองจุดสอง หน้าเดิมคานเดิมฝาโปร่งเดิมจ้ะ สวยๆเครื่องเดิมๆ นิ่มๆ แม็กใหม่ยางใหม่ หกพัน บาทตลอดสัญญา วิธีการจองครับ แอดไลน์กันที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel นะกดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งเพียงแค่บัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เสมเดี๋ยวเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงนายเสมครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีทั่วไทยนะรถคอกเพลาลอย รถกระบะซิ่ง รถกระบะเดิมเกียร์ออโต้ นะอยากได้แบบไหน มาหาอ้ายรถมีปั๊ด <laughs> รู้เลยว่าเจ้ามาหนีเจ้าได้เป็นหนี้เป็นสินแน่นอน นะเจ้าได้เป็นหนี้เป็นสินแน่นอน ไอ้เสมจะสนองท่านไม่ให้ท่านผิดหวังแน่นอน นะพอออกไปแล้วแล้วท่านจะรู้ว่านรกมีจริง <laughs> หาเงินจ่ายค่างวดให้ไหวก็พอ นะเรื่องเงินดาวไม่ต้องพูดฟรีดาวครับอ้าวสี่ประตูสายครอบครัวแม็กใหม่ยางใหม่กับค่างวด หกพัน ว่าไงวัยรุ่น